คุยยกบ้าน มูยกสยาม
อันนี้เป็นไม้ตั้งต้นนะ
โอ้โห มีคนเอาของมาถวาย เสร็จแล้วหลวงพ่อก็ก็ก็เผาไปหมดเลยอย่างเงี้ยเนาะ
โยนเข้ากองไฟเออ
แต่ว่าคนที่มาถวายยังเสียดายของอยู่ ปรากฏว่าของกลับไปที่บ้าน
กลับไปอยู่ที่บ้าน พอดีมีช่างทาสีด้านใน
ครับ
ตอนเช้าก็เห็นมีญาติโยมมาไหว้
ฮะ
เขาก็คิดว่าแหมหุ่นดีนะแป๊บเดียว
ของปราสาทนะ
จากแป๊บเดียวเหงื่อแตก
พี่หนุ่มจริงไหมที่เขาบอกว่าเปลวไฟตรงเนี้ยไม่เคยที่จะ
น้องบน
มอดเลย ตรงจุดเนี้ยเวลาเขาขอเขาขอเรื่องอะไรกันคะ?